นี่นายน่ะ ไปจัดการมันสิ เฮ้ยพวกเองมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะไอ้โอ้ยกลับดีกว่า
หลังไม่ระวังกันเลยนะนี่แน
อ้า
่
เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะ นายช่วยฉันไว้เหรอ
ใช่แล้วขอรับกระผมน่ารักหรือไม่
โอ้ ก็น่ารักหรอกนะ
เอาล่ะรีบมาเคลียร์มันจบกันดีกว่า โอ้ยตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยชึบอ่า
โอเค ตำแหน่งเหมาะมากเลย
ชึบโอ
เอาล่ะแกโดนฉันยิงแน่ย่า
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
นายท่านขอรับเราจะกลับฐานทัพกันเลยหรือไม่
เอ้ย ฉันอยากกลับไปนอนแล้วเหรอ
จะไปไหนกันล่ะ
โอ้ยไอ้พวกนี้โผล่มาได้กวนประสาทมากเลย
หน้าที่แล้วไปกันได้แล้วล่ะสหาย
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกเอ็งนะเดี๋ยวเจอกันแน่
นี่ฉันต้องมาดูอะไรอย่างนี้เหรอเนี่ย
แน่จริงก็ทำไม่ได้สิ
นายท้าฉันเหรอ
ทำไม่ได้นะสิแม่
ได้นี่ดูให้ดิฮึบฮึบจุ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 บแต่มาแข่งกับฉันมันยังเหลือไปร้อยปีวะ
โอ้ยในที่สุดก็ถึงฐานทัพเราสักทีนะ
ยินดีต้อนรับกลับครับหัวหน้า ใช่ช่างเป็นภารกิจที่เหนื่อยชะมัดย่าเลยนะ นายว่าไหมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ของฉันเนี่ย
จะได้กลับมาฐานประชาสักที
โอ้ตายหมดแล้ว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 ยังไงล่ะอืมคืนชีพได้ไอ้น้องอึ๊บอ่าเรียบร้อย เฮ้ย นายทำได้ยังไงอ่ะ อย่าเอามือมาแตะนะนี่แน่ตีกลับเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโตจนเป็นนาฬิกาแล้วยังทะเลาะกันอีก เอ๊ะ
รายงานรายงาน ตอนนี้กองทัพ Skibidi ได้บุกเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย
มากันแล้วเหรอค่ายไว้ไม่มีผิดเลย มากันจริง ๆ ด้วย นี่คุณคอกแมนเอาไงดี จะเอายังไงกันต่อดีครับหัวหน้า มันมากันเยอะมากเลย มากันเยอะชะมัดญาติเลย เอ๊ะบอกนะว่า นั่นมันคืออะไรกันนะเออ
โปรดติดตามตอนต่อไป